อ้าวสวัสดีครับสวัสดีอัดแล้วเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับชาวราศีกุมสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอปรับเก้าอี้ผมก่อนนะครับเพราะว่า สวัสดีครับชาวราศีกุมสวัสดีครับสวัสดีคือมันออกจะบ้านๆหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับชาวราศีกุม ราศีกุมเนาะราศีกุมที่ติดตามผมมานะครับ แล้วก็ ผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผู้ที่ยังไม่เคยรู้จักผมมาก่อนนะครับแล้วก็ ไม่เคยดูคลิปของผมมาก่อนเลยนะครับกราบขอบคุณมากครับนี่คือวันโลกาวินาศของคุณแล้วล่ะที่คุณเข้ามาดูผมนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> คือว่าถ้าคุณเข้ามาเจอผมเนี่ยก็คือคุณจะไม่ได้พบกับการดูดวงสไตล์แบบเรียบร้อยอะไรหรอกนะครับคือแล้วก็เนี่ยจะมีเสียงรบกวนมาตลอดนะครับแล้วก็จะมีหลายๆอย่างมาปั่นป่วนนะไปละ ไปแล้วไหม10 ล้อไปอีกคันหนึ่งเพราะบ้านผมอยู่ใกล้ถนนนะครับบ้านผมอยู่ใกล้ถนนเวลาอัดคลิปมันต้องมีเสียงรบกวนนะครับแล้วบางทีจะมีคนมาเคาะเรียกหน้าห้องแม่เดินผ่านพ่อมาเรียกเอ้ยซื้อกับข้าวหน่อยอะไรโอ้สารพัดนะครับ คือจะไม่มีการดูดวงแบบ อ๋อครับครับอะไรอย่างนี้นะครับคือของผมดูแบบบ้านๆง่ายๆไปเลยขอบคุณมากครับชาวราศีกุมที่เข้ามาดูนะครับและขอบคุณสำหรับ แฟนๆแล้วก็เรียกว่าแฟนก็ไม่ถูกนะครับเรียกว่าคนที่เขายังสนใจเราอยู่ยังพอแบบติดตามเราอยู่บ้างนะครับบางทีก็แบบผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรที่จะเป็นคำขอบคุณให้กับเขานะครับบางทีเรา ก็ไม่มีอะไรที่จะมาขอบคุณนอกจากคำขอบคุณจริงๆนะครับคือการพูดขอบคุณมันจำเจนะครับแต่ว่า ก็ต้องพูดนะคือเราขอบคุณมากๆนะครับเราขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณที่ยังติดตามผมอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกุมผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวจะ นานนะครับเดี๋ยวจะเยอะแยะมากมาย ชาวราศีกุมผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เดือนสิงหาคมนี้การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรเอาเรื่องการงานก่อนนะครับการงานบอกเลยว่า มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่านะครับมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่าเริ่มมีอะไรไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นหรือยังนะครับมีวี่แววมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมหรือเปล่านะครับ เพราะเดือนสิงหาเดือนนี้ การทำงานของคุณจะปั่นป่วนยุ่งเหยิงนะครับแล้วก็จะมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นหรือว่าถ้าคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับในเดือนนี้มักจะไม่ค่อยสมหวังนะครับคือผมก็ไม่อยากพูดให้มันฟังดูไม่ดีแล้วนะแต่ว่าไพ่มันออกมาแบบนี้ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องพูดแบบนี้คือการงานที่คุณคาดหวังไว้หรือตำแหน่งงานที่คุณคาดหวังไว้หรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานน่ะที่คุณคาดหวังว่าจะทำอย่างนั้นทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดหรือให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ตั้งแต่ต้นหรือว่าให้เป็นไปตามสเต็ปที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก คือมัน เดือนนี้มันมีไพ่ การงานที่หมายถึงความผิดพลาดแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังอยู่นะครับคือถ้าหวังอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างผิดหวังในเดือนนี้นะครับถ้าคือแนะนำว่าอย่าไปหวังมากนะครับแต่ว่าคือความหวังมันเป็นสิ่งดีนะครับคือความหวังเนี่ยคือแรงผลักดันของมนุษย์นะแต่ว่าถ้าเดือนนี้ สถานการณ์บางอย่างเนี่ย ถ้าทุ่มอะไรลงไปมากเนี่ยทุ่มความตั้งใจหรือทุ่มความหวังอะไรลงไปมากเนี่ย มันอาจจะพลิกผันได้นะครับพลิกผันก็คือความพูดภาษาชาวบ้านก็คือแห้วนั่นแหละคือแห้วผิดหวังไม่สมหวังนะครับก็อยากให้เดือนนี้ระมัดระวังตัวนะครับอย่าทุ่มมากอย่าแรงมากอย่าใส่เต็มพิกัด การใส่เต็มพิกัดเนี่ยคือการทุ่มเทที่ดีนะครับเลือกมันคือความหมายของความพยายามคือผมชอบนะคือผม ก็ชอบแบบนั้นคือถ้าเจออะไรที่เราชอบเนี่ยหรือเราตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยเราจะทำให้มันสุดทำให้มันสุดแรงไปเลยจะดีหรือไม่ดีนะไม่รู้ศัตรูอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่กลัวถ้าเราทำดีเราไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรเราไม่ได้ทำเรื่องแย่ๆเรื่องเลวร้าย ทุ่มให้สุดตัวเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่บางทีนะ การทุ่มสุดตัวบางคนเคยเห็นบางคนมาแล้วทุ่มสุดตัวเพราะว่าเขามีแรงพลังเขามีความตั้งใจเขาไม่ยอมแพ้แต่บางทีเขาทุ่มปุ๊บมันไม่ถูกจังหวะไงมันทุ่มไม่ถูกจังหวะหรือมันสู้ไม่ถูกจังหวะหรือว่ามันตั้งใจผิดจังหวะไป มีคนอื่นที่เขาแข็งแกร่งกว่าเรามีคนอื่นที่เขา มีลู่ทางที่ดีกว่าเราเขามาเบียดเราตกข้างทางเนี่ยบางทีเราทุ่มมากเกินไปบางทีเราอาจจะเหมือนขับรถด้วยความแรงเนี่ยแรงเร็วสูงเนี่ยด้วยความเร็วสูงแล้วข้างหน้ามันมีกำแพงเราหักหลบไม่ทันน่ะ ยิ่งแรงเท่าไหร่ยิ่งเละเท่านั้นฮะ นี่คือการเตือนไว้นะครับไพ่มันออกมาแบบนี้นะครับคือผมไม่อยากพูดให้ใจเสียหรอกผมอยากให้ทุกคนสู้มากกว่านะครับก็เลยบอกไงว่าฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับฟังโดยใช้วิจารณญาณไม่ต้องเชื่อผมนะครับคือเราอยากทำอะไรก็ทำไปนะครับแต่คือว่าไพ่เดือนนี้มันบอกแบบนี้ระวังความผิดหวังผิดพลาดทางการงานไว้ระวังถูกตำหนิหรือระวังแผนงานที่วางไว้ล้มเหลวผิดพลาดหรือว่าถ้ามันอาจจะไม่ได้ล้มเหลวหรือมันอาจจะไม่ได้พังแต่ว่ามันอาจจะเกิดความเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่ายกับการทำงานนะครับคืองานที่เราหวังไว้อะมันไม่เป็นดังหวังสิ่งที่เราคิดอะมันไม่ค่อยเป็นดังที่เราคิดมักจะมีอะไรมาขัดแข้งขัดขาที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่าการงานเนี่ยมันไม่ราบรื่นเสมอๆภายในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับคือก็อยากให้ระวังกันไว้นะครับ อันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงนะครับ ส่วน การค้าล่ะการค้าก็เหมือนกันครับการค้าก็เหมือนกันการค้าก็อาจจะมีสะดุดมีติดขัดบ้างมีสะดุดมีติดขัดแต่ว่าผมแนะนำนะผมแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ทำการค้าอาจจะมีการเจรจาการค้าที่ไม่ค่อยราบรื่นนักหรือมีอุปสรรคในการค้าขายบ้างแต่ขอแนะนำอย่างหนึ่งให้ยึดหลักของคนจีนเข้าไว้นะครับคนจีนเขาเก็บเล็กผสมน้อย ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเขาก้มหน้าทำงานงึดงึดไปเคยเห็นคนจีนเขาสร้างตัวไหมล่ะเคยเห็นคนจีนเขาสร้างตัวไหมคนจีนเขาไม่ได้สร้างตัวแบบตูมเขาไม่มีเงินก้อนใหญ่ที่จะมาลงทุนแบบตูมตูมตูมอย่างนี้แต่เขากว่าจะรวยกว่าจะลงทุนกว่าจะยิ่งใหญ่ได้คนจีนเขาใช้เวลาเก็บเงินเก็บทองหรือเวลาใช้เวลาในการสร้างฐานะเป็น10 10 ปีนะครับคือเขาสร้างฐานไงเขาสร้างฐานที่มั่นคงก่อนเขาไม่ได้พูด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 เหมือนคนไทยนะครับคนไทยบางคนมีตังค์มีเงินเห็นไหมเห็นคนไทยส่วนใหญ่ไหมคนไทยส่วนใหญ่จะจน คนจีนส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะรวย เคยเห็นไหมเพราะคนจีนเขาสร้างฐานะเขารวยช้าก็จริงแต่เขาค่อยๆรวยจนครอบครัวเขาเป็นปึกแผ่นจนเป็นตระกูลใหญ่ในประเทศไทยเราเนี่ยแต่คนไทยยังเป็นลูกจ้างอยู่เลยอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดตามหลักความจริงเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่อะบริหารเงินไม่ค่อยเป็นคิดไม่เหมือนคนจีนคนจีนเขาค่อยๆไปทีละขั้นเขารอบคอบไงเวลาเขาล้มเขาก็ล้มน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุนเยอะแต่เขาเก็บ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 ฐานะมันเลยแน่นไงฐานมันเลยแน่นแต่คนไทยพูดพูดพูดอย่างเงี้ย มันรากมันเลยไม่แน่นไงฐานเลยไม่แน่นส่วนมากก็จะเจ็บกันทุกราย คิดอย่างคนจีนไปแบบคนจีน เดือนนี้เลยอยากให้ผู้ที่ทำการค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวไพ่มันออกมาอย่างที่บอกว่าไพ่มันมักจะหมายถึงความผิดหวังผิดพลาดหรือว่าเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยใจท้อใจแล้วก็การงานไม่เอื้ออำนวยในเดือนนี้คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้น ถ้าคุณทำการค้า ไปทีละสเต็ปไม่ต้องลงทุนมากไม่ต้องลงแรงมากไม่ต้องทุ่มมากค้าขายไปเรื่อยๆพอแนะนำไว้ว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้คุณจะไม่เจ็บ นะครับพูดด้วยความเป็นห่วง ส่วนการเงินนี่ไงการเงินผมคิดว่าการเงินในเดือนนี้มันเด่นกับผู้ที่ทำการค้าขายเพราะอะไรรู้ไหมคือเดือนนี้ เดือนสิงหาคมเนี้ยผมคิดว่านะถ้า ชาวราศีกุมคนไหนเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินอยู่เป็นหนี้เป็นสินใครอยู่ ไม่รู้นะว่าเดือนนี้จะหมดหนี้หรือยังไม่รู้นะว่าเดือนนี้เจ้าหนี้เขาจะผ่อนผันให้ไหมไม่รู้ว่าเดือนนี้หนี้มันจะหายหดไปหมดหรือเปล่าหรือว่ามีใครมาใช้หนี้แทนให้หรือว่าถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าหาที่กู้ใหม่มาโปะหนี้โปะสินได้ เพราะอะไรผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าไพ่มันได้ไพ่ดีได้ไพ่การเงินที่ดีได้ไพ่การเงินที่หมายถึงความสว่างสดใสหรือโอกาสที่ดีทางการเงินเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นหนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไงถ้าคุณหาไม่ได้หาไม่รู้จะว่าเอาลู่ทางไหนมาปลดหนี้ผมคิดว่าเดือนนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่มา เหมือนว่ามาเป็นข่าวดีให้กับคุณ ว่าหนี้เนี้ยมันจะได้สูญไปสักทีมันจะได้ใช้หมดไปสักทีหรือว่าถ้ามันไม่หมดก็ ข่าวดีนี้ก็อาจจะเป็นข่าว ลู่ทางการเงินใหม่ๆที่เราจะเอาเงินมาใช้เพื่อการอะไรประนอมหนี้เพื่อทำให้หนี้มันน้อยลงมันเป็นข่าวดีนะครับคือแต่ถ้าสมมติว่าใครที่มันไม่มีภาวะหนี้สินอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีเลยเหมาะแก่การลงทุน นะครับแต่อ่ะทำไมมันไม่สอดคล้องกันทำไมไม่ใช่หรืออ่ะคุณฟังใบแรกนะผมบอกว่าอย่าเสี่ยงใช่ไหมอย่าเสี่ยงเกินตัวใบแรกบอกหมายถึงการล้มเหลวผิดพลาดแต่ทำไม การเงินแล้วทำไมบอกว่าการเงินมันเหมาะกับการลงทุนล่ะอ้าวลงทุนแล้วไม่ผิดพลาดเหรอเพราะไพ่ใบแรกบอกว่าการงานไม่ดีฟังให้ดีฟังให้ชัดเจน เหมาะแก่การลงทุนอย่างที่ผมบอกไงว่าให้คุณคิดแบบชาวจีนไปทีละน้อยไปทีละน้อยเพราะตอนนี้เดือนนี้มันเหมือนมีกำลังเงินที่รออยู่แต่เงินมันจะไม่ออกเงินมันจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไพ่ใบนี้หมายถึงการเงินที่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อเอาความหมายของการเงินมาผูกกับการงานก็น่าจะหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นคนค้าขายคิดแบบชาวจีนอย่างที่ผมบอกไงคิดแบบชาวจีน ประหยัดมัธยัสถ์เงินนะเก็บไว้มันไม่บูดหรอกนะเงินเก็บไว้มันไม่เน่าหรอกอยากลงทุนอะไรก็ต่อ เติมทีละน้อยทีละน้อยอย่าลงทุนแบบพรวดเดียวเงี้ยถ้าลงทุนพรวดเดียวไพ่ใบแรกการงานมันบอกอยู่แล้วว่าการงานเดือนนี้มันค่อนข้างมีอุปสรรคติดขัดผมก็กลัวไงว่าคุณอาจจะจมหรืออาจจะสูญเสียเงินหรือว่าอาจจะต้องจ่ายเกินจ่ายไปเกินกว่าที่จะ จ่ายไปเกินกว่าที่จะเสียเอ้ยไม่ใช่จ่ายไปเกินกว่าที่จะได้รับผลกำไรกลับมาคือจ่ายมากกว่าไงจ่ายมากกว่าแล้วก็ได้กลับคืนมาน้อยกว่าคือมันพูดคือได้ไม่คุ้มเสีย ผมจะพูดคำนี้แหละจะพูดว่าได้ไม่คุ้มเสียนั่นแหละครับจะพูดว่าได้ไม่คุ้มเสียพูดผิดนะครับ แต่การเงินอ่ะมันดีค่อนข้างดีเดือนนี้มันเหมือนจะมีรายรับเข้ามาเหมือนมีรายรับเข้ามาแล้วก็เหมือนมีว่าเหมือนว่า ถ้ามีอุปสรรคด้านการเงินถ้าทำเรื่องกู้ถ้าทำเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินมันจะได้รับโอกาสนะครับ ถ้าขายนู่นขายนี่ประกาศขายอะไรไว้เดือนนี้มีโอกาสขายได้นะฮะคือมันมีเงินเข้ามามันไพ่การเงินมันค่อนข้างดีนะครับมันสวนทางกับการงานก็เลยอยากให้ทำทุกอย่างด้วยการใช้โมเมนตัมที่สมดุลกันนะไม่ใช่ว่าเงินดีปุ๊บอุ้ยเงินดีไว้เอาไปทุ่มเลยเอาไปทุ่มซื้อนู่นซื้อนี่เอาไปทุ่มทำธุรกิจนู่นธุรกิจนี้แล้วเดือนนี้มันไม่การงานมันไม่ work ไงเดี๋ยวก็เงินจะจมซะนะมีเงินมาให้เข้ามาก็จริงแต่ระวังเงินจะจมแล้วเดือนต่อไปถ้าไพ่มันไม่ได้ดีแบบนี้ระวังคุณจะลอยคออยู่กลางทะเลนะครับ คิดแบบคนจีนคิดแบบคนจีนทำแบบคนจีนคิดแบบคนจีนทำแบบคนจีนนะครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะแต่รากฐานแน่น นะครับ ไพ่การเงินดีนะครับสำหรับชาวราศีกุมส่วนความรักล่ะ ความรักเหรอ ผมจะพูดยังไงดีล่ะคือถ้าสมมุติว่าคุณ ไม่มีแฟนที่อายุ น้อยกว่าคุณมากๆก็อาจจะมีแฟนที่อายุแก่กว่าคุณมากๆนะครับมากๆนี่ละคือประมาณ5ปีขึ้นไปอะแก่กว่าคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณ5ปีลงมานะครับมีโอกาสแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะหรือว่ากำลังชอบใครอยู่ผมแนะนำให้ แบบนี้นะครับแนะนำให้หาแบบนี้นะเพราะว่าคนไล่เลี่ยกันนะมักจะคบกันไม่ค่อยยืดยาวอายุเท่ากันนะมักจะคบกันไม่ค่อยยืดยาวต้องมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ แต่ว่ามีกรณีหนึ่งที่น่าหวั่นใจ คือ การงานกระท่อนกระแท่นหน่อยนะเดือนนี้แต่การเงินดี แต่ความรักบางคู่นะอาจตัดสินใจที่จะจบนะครับบางคู่อาจตัดสินใจที่จะจบและพอความรักเลิก ทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงจุดสิ้นสุดที่ทำให้เราต้องตัดสินใจแล้วว่า จบหรือบางทีก็อาจจะเป็นตัวอีกฝ่ายหนึ่งที่ตัดสินใจจบกับเรานะครับคือการจบ มันเจ็บปวดแต่ว่ามันก็ต้องจบนะครับเดือนนี้มีโอกาสที่ความรักหลายๆคู่อาจจะเลิกลากันนะหลายๆคู่อาจจะตัดสินใจพอ ขอไปครับ หลายๆคู่อาจจะบอกกับตัวเองแล้วว่า ยอมตายวันนี้นะครับดีกว่า ตายทั้งเป็นในอนาคตนะครับ คือยอมตัดวันนี้ดีกว่านะครับมีโอกาสนะครับส่วนอย่างที่ผมบอกไงไพ่ใบนี้มันค่อนข้างมืดมนและหมองมัวนะครับระวังบางคู่เนี่ยถ้าไม่เลิกกันนะสมมุติว่าถ้าไม่ได้เลิกกันนะเดือนนี้ผมแนะนำว่าให้ระวังการทะเลาะวิวาทการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันอาจทำให้เหินห่างกันนะครับอาจทำให้เหินห่างกันแต่ถ้าสมมติว่าใครยังรักกันดีอยู่นะก็ขอเตือนให้แค่ระวังการทะเลาะหรือระวังการเข้าใจผิดเอาไว้นะครับเดี๋ยวมันจากเล็กๆเนี่ยมันจะบานปลายเป็นใหญ่โตนะครับแต่สำหรับผู้ที่คาราคาซังมานานแล้วคาราคาซังเรื่องแบบ จะหย่าไม่หย่าจะเลิกไม่เลิกหรือจะระเบิดไม่ระเบิดหรืออะไรก็ตามแต่เดือนนี้ผมเตือนให้ระวังลูกระเบิดนะครับอาจจะเป็นน้องๆปรมาณูที่ฮิโรชิมาเลยแหละนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันร้ายมากถ้าพูดถึง เหตุการณ์นะถ้าสมมติว่าคุณทะเลาะกันอยู่เนี่ย คุณมีปัญหาไม่เข้าใจกันเนี่ยแล้วคุณมาดูดวงเนี่ยแล้วคุณหยิบได้ไพ่ใบนี้ใบเดียวกับที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าคุณต้องเลิกกันแน่นอนนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันคือระเบิดปรมาณูไม่ใช่หมายถึงหน้าไพ่เป็นรูประเบิดนะหมายถึงว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนลูกระเบิดปรมาณูที่พร้อมตูมพอตูมปุ๊บต่างคนต่างห่างกันหมดต่างคนต่างไปนะครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผมเลยเตือนให้ระวังสำหรับผู้ที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่เดือนนี้ระวังถึงจุดระเบิดนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะ เดือนนี้ถ้าสมมติว่าโสดไม่มีใครเจาะไม่มีใครชอบหมายจะไม่บอกไม่มีใครจอบ ให้รถ10 ล้อผ่านไปก่อนนะครับไปเลย10 ล้อไปเลยหนวกหูมากๆนะครับวิ่งกันทุกวันนะหน้าบ้านผมเป็นถนนด้วยนะครับ คือถ้าสมมติว่าโสดยังไม่มีใครมาชอบเนี่ยก็ขอให้มองคนที่อายุห่างๆไว้นะครับอาจจะพอไปวัดไปวาพอคบหากันได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า โสดแล้วก็เรื่องมากอยู่แล้วด้วยแล้วคุณมาตรฐานสูงนะครับคุณมาตรฐานเยอะหรือว่าอยากจะเจอคนที่อยู่ในอุดมคติอยากจะเจอคนที่เป็นแบบอุดมคติอยู่ในอุดมคติคืออยากจะเจอคนที่เท่าเทียมกันหรือว่าเจอคนที่มันโอเคสำหรับเราหรือว่าเจอคนที่เขารู้ใจเราเราคุยกับเขารู้เรื่องเนี่ยเดือนนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> คุณหายากนะครับคือเดือนนี้มันยังหายากอยู่นะครับคือไพ่มันมืดมนหมองมัวคือว่าอยู่กับตัวเองไปก่อนเถอะนะมันไม่ตายหรอกนะเดือนเดียวอยู่กับตัวเองแค่เดือนเดียวแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับมันไม่ตายหรอกนะเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังจนจบนะครับคงจะหมั่นไส้หมอดูน่าดูเลยเนาะขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบขอบคุณมากนะครับชาวราศีกุมที่ติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ราศีอื่นราศีหน้านะครับราศีอะไรว่าต่อไปเนี่ย ราศีกันนะครับราศีกันต่อไปเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า